สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เรื่อง คุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ คุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพ เป็นลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งแตกต่างกัน เนื่องจากการอบรมเลี้ยงดูของผู้ปกครอง สภาพแวดล้อม บุคคลรอบข้าง และสื่อ โดยบุคลิกภาพและลักษณะนิสัยที่บุคคลทุกคนควรปลูกฝังให้เกิดขึ้นและคงอยู่ตลอดไป เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพราบรื่นและประสบความสำเร็จ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีมนุษยสัมพันธ์ ในการปฏิบัติงานทุกอาชีพส่วนใหญ่จะมีการติดต่องานกับบุคคลต่างๆ ทั้งในและนอกองค์กร การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นคุณสมบัติที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนควรมี เนื่องจากการพูดคุยกันด้วยวาจาสุภาพ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกันค่ะ สอง มีความเป็นผู้นำ กล้าตัดสินใจ มีความมั่นใจในตนเอง มีไหวพริบดี ผู้ปฏิบัติงานที่ดีควรมีความเป็นผู้นำ กล้าตัดสินใจ และมีไหวพริบในการแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งอาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด เช่น ตำรวจ ทหาร ต้องกล้าตัดสินใจในการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังตกอยู่ในอันตราย แพทย์ เมื่อพบผู้ป่วยมีอาการเจ็บป่วยอย่างรุนแรง ต้องตัดสินใจดำเนินการรักษาอย่างรอบคอบ เพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยไว้ด้วยค่ะ สาม มีความรับผิดชอบ ผู้ปฏิบัติงานทุกอาชีพต้องมีความรับผิดชอบในด้านต่างๆ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทดังนี้ค่ะ สามจุดหนึ่ง ความรับผิดชอบในภาระหน้าที่หลัก สามจุดสอง ความรับผิดชอบในการตัดสินใจ สี่ มีความขยัน คุณธรรมข้อหนึ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จไม่ใช่เพียงการประกอบอาชีพ แต่ยังคงรวมไปถึงความขยันในการศึกษาเล่าเรียน ใฝ่รู้ ขยันฝึกฝนและพัฒนาทักษะต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ห้า มีความอดทน ในการทำงานนั้นอาจพบปัญหาต่างๆได้ตลอดเวลา แม้จะไม่ได้เกิดจากตนเองก็ตาม ดังนั้นผู้ปฏิบัติงานจำเป็นต้องมีความอดทนที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ย่อท้อหรือปัดภาระหน้าที่ไปให้ผู้อื่น ควรใช้สติและความอดทนในการแก้ปัญหาด้วยค่ะ หก มีความซื่อสัตย์ ดังคำกล่าวที่ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ในการปฏิบัติงานใดๆก็ตาม ควรปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ต่อองค์กรที่ทำและต่อลูกค้า การหาผลประโยชน์จากการปฏิบัติงานนั้น ไม่นานผู้เสียหายย่อมทราบจุดประสงค์ของผู้กระทำและจะส่งผลเสียกับอนาคตต่อตนเองด้วยค่ะ เจ็ด มีสุขภาพจิตดี ผู้ปฏิบัติงานภายใต้แรงกดดันจากผู้ร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา ลูกค้า และสถานการณ์ตึงเครียดที่เกิดจากการทำงานได้ แก้ไขปัญหา และฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้อย่างมีสติ คิดว่าปัญหาคือประสบการณ์ที่จะพัฒนาตนเอง ไม่ติดอยู่กับปัญหา หรือพยายามโทษสิ่งอื่น หรือโทษผู้อื่นว่าผิด นอกจากนี้ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และปรับตัวเข้ากับผู้ร่วมงาน และปรับตัวเข้ากับงานได้อย่างเหมาะสมค่ะ จากความรู้ที่ได้รับไปเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆลองมาตอบแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ให้เด็กๆตอบคำถามโดยทำในรูปแบบของแผนผังความคิด หัวข้อคุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพ มาเพียงสี่ข้อเท่านั้นค่ะ โดยเด็กๆสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากหนังสือการงานอาชีพ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ถึงหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ได้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างการเขียนคำตอบกันค่ะ ในกรณีที่เด็กๆไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้ เด็กๆสามารถตอบคำถามใส่ลงไปในกระดาษ โดยเขียนหัวข้อดังนี้ค่ะ การบ้านการงานอาชีพ แบบฝึกหัดที่ และเด็กๆก็ตอบคำถามตามรูปแบบที่คุณครูให้ไว้ได้เลยนะคะ สิ่งสำคัญที่เด็กๆไม่ควรลืม นั่นก็คือการเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะ ได้ความรู้กันแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ